เก้าพันห้า
ถือสะเก็ดระเบิดมาพี่น้องผ่านลำปีมาเอ้ย งัวมือนี้เพิ่นห้องซื่อๆได้พี่น้องแต่ว่าราคา แต่ว่าสังเกตเบิ่งมื้อนี้เขาห้องขายงัวที่ห้องแพงแน่แต่ว่าขายก็ขายคือเก่านั่นแหละเนาะเออห้องซื่อๆเออผู้ใดมาซื้อก็เห็นเพิ่นห้องก็จะพอตกใจเพิ่นห้องไว้ซื่อๆมื้อนี้คนมาซื้อหลายพี่น้อง
คือเก่าครับ ถือคือเก่า ครับ ซื้อหลายอยู่แต่ว่า
เออ
ซื้อถือ
เออก็ธรรมก็ธรรมดานั่นล่ะพวกไผก็อยากหาของถือแต่เฮาซื้อมาขายเฮานี่บัดนี้จักพันตัวนี้
ห้าพัน
ห้าพันเงินซื่อๆนี่
ครับ
บ่มีหมื่น
บอ
ห่วย อันนี้บัดแฮงห้องมักย่องไปอีกบาดนี้
ขายแล้ว ไป
โอ้ขายแล้ว
เออไปดิ
ขายได้ห้าพัน
ไปตะบุญตี
มันพอซื้อแล้วพี่น้องห้าพันนี่ไงเนี่ยเจ็ดพันเอาเบิ่งเจ็ดพันห้าบาท ขายแล้วซุ่มนี่เจ็ดพันห้าร้อยบาท อืมตัวนี้ก็ยังว่าเท่าตัวนั้นห้าพันมันยังสดๆอยู่เนาะ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เช้าวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ด เมษายนพี่น้อง อยู่กับบรรยากาศการซื้อขายตลาดนัดโคกระบือแยกกันช่าง อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ทำไมหน้าบึ้งจังเลย
ขาดทุนครับ
อ๋อ ทำไมขาดทุกนัด ทำไมมันขาดทุกนัด
ก็มันขาดทุกนัด
โอ้
เขาแกซื้อมันซื้อลงทุกนัด
เออมันขาดทุน ในหอยแกบอกพี่น้อง โอเคในห้างก็ซื้อลงทุกนัดแกบอก บ่ได้ว่าราคางัวแนวโน้มที่ดีบ่มีหรอกพี่น้องมีแต่ลงทุกนัดเพิ่นว่า เอาครับพี่น้องเขาไปอัปเดตราคามันสิเป็นจังได ซาโลเล่ช่วงนี้เหลือเยอะพี่น้องบ่มีราคา ย่ำแย่ซาโลเล่ พอได้ขายแต่ก่อนก็ร้อยสองหมื่นมื้อนี้สองหมื่นคือเหลือหน่อมื้อเนาะ
แย่ครับภายในสองหมื่นมันก็สิเหลือลูกมันหน่อย
อาจารย์มาขอตัวไหนน้ำเพิ่นมื้อนี้
เพิ่นขอจังซี่เพิ่นว่า
ขอตัวไหนมื้อนี้
ขอกลางๆเพิ่นว่า
โอ้นี่บ่
อยู่บ่ได้อยู่
โอ้นี่บ่สิเอาตัวนี้บ่ เออจากไดแม่มัน
ได้แม่เพิ่นบ่ขาย
ให้เพิ่นจักบาทละฮอดหมื่นอยู่บ่แม่มันนั่น ฮะ ว้ายขายบ่ได้ดอกบ่ฮอดหมื่น
เพิ่นยังว่าเพิ่นมาขอเอาเพิ่นว่า
<laughs> ว่า ว่าสิมาเบิ่งงัวถึกนะมันยังมันบ่ถึก
บ่ถูกเลยเมื่องวดนี้
อ้าว
ซื้อแพงเองงวดนี้
ผิดพลาดเอง
ผิดพลาดเอง
แต่ในตลาดถึก
แม่น
แต่ว่าซื้อมาบ่ถึก
บ่ถูก
อ้าวผิดเป้าซะแล้ว ใส่แม่นเบิดบ่นี่ขาวๆเขียวๆนี่
ตัวแดงเด้ตัวแดง
มาเถิกน้อย
แม่น
เขาซื้อร้อยใหญ่ช่วงนี้เลยบ่ได้ขาย
แม่นเขาซื้อออกตัวน้อยไง
มื้อมื้อ มื้อเท่าไหร่
หมื่นสี่พัน
อืม บ่ได้ขายดอกเขาซื้อร้อยใหญ่หูว่าเขาซื้อร้อยใหญ่เขาซื้อร้อยใหญ่มาสองอาทิตย์แล้วไปเห็นยังมาคือบ่ฮู้
บ่ฮู้แล้ว
เขาซื้อร้อยใหญ่สองอาทิตย์แล้วตัว นี่ก็แม่นบ่
บ่อ้าย
นั่นเทเล่โอ้น้องเฒ่านั่นเหลือตัวเดียวนี่ เอาตัวเถิกมา
เดี๋ยวตัวเธอพูดกับตัวดำหมดไหน
โอ
ตัวดำก็ให้เจ็ดพัน้ห้า
ใส่
พูนดำหน่อยนี่ โคบขาม
โอ้โหเอาไว้ไกลกันอ้าว
บ่คือดอกวันนี้บ่คือ
บ่คือบ่คือบ่คือแต่นะผิดเอาผิดร้อยผิดร้อยบ่แม่นบ่คือดอกมันผิดร้อยซื่อ มันผิดร้อยซื่อเออมันคืออยู่ดอกแต่มันผิดร้อยเนาะ
แมนแมน แมนครับ
เขาซื้อใหญ่เอาหน่อยมาอ้าวบ่ว่ากันบ่ว่ากันเอา
คือร้อยไง
ครับครับครับนี่ไกลนะครับพวกเขียนนี่
ไอ้เบิ่งไอ้เบิ่งน้ำเนียงง่วงงามมันราคาเป็นยังไงง่วงงามคู่มือนี่ สองหมื่นเท่าไหร่
ตัวนี้สองแปดตัวนี้สองสอง
เออ ง่วงงามพี่น้อง ง่วงงามสมัยง่วถือมันสิราคาจังไรพาพี่น้องมาเบิ่ง สองแปดมันม่านบ่
บอครับบอท่านได้แคว
บ่ทันได้แคว เออ สีหุ่นโค้งสร้างโอ้บ่มีจอยเลี้ยงดีขนาด เลี้ยงได้ผ่านขนาดเลย น้ำเอื้อตายแบบใหญ่เลยเนาะเม็ดสามสิบกว่า ลูกหลอดเขามา
ลูก
ฮะ
หกแปดครับ
ลูก เค เอฟ หกแปดยังอยู่สองหมื่นกว่าแต่เขาเขาว่าสี่หมื่นภายในน้อยแม่นอยู่บ่ฮะเออแล้วอยู่ อยากได้ซื้อดอกละสองหมื่นแปดพันมือเรื่องแบบงามหางงามแข้งขา ผ่านอ้าวพี่น้องเพิ่นกำลังมาต่อ ตัวนี้มันเป็นหยังมันจังถือลงมามันจอยบ่
ครับมันจอยตัวนี้
จอยโครงสร้างสูงเม็ดโอ้น่าจะได้สี่สิบ มือเรื่องงามคือกัน อืม แต่ว่าตัวนี้คนสนใจหลาย สีก็ได้นางหนานางถือว่าผ่านอยู่ดอก น่าจะได้ขาย เบอร์โทรไปกันนะฮะห้าห้าห้าเพิ่นบ่เอาเบอร์โทรเบอร์ไหน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สามสอง
สามสอง
เก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่ง
ย่างซุ่มหน่อย
อย่างเป็นตาเป็นตาได้อยู่ตัวนี้คนห่มดีอยู่ ถ้ามันงามมันก็สิแล้วเนาะงามงามบ่งามมันซื้อดีพร้อมนี่พี่น้องบ่ อ่า
สี่ครับสี่น้องประกันหมดสี่อย่าง
อ่าประกันหมดทุกอย่างอ้าว งัวงามราคางัวงามพี่น้อง อ่า เป็นงัวเลี้ยงแม่สาวแล้วก็ต่อเนื่องพี่น้อง
แม่นร้อยสี่สิบห้าบวกพร้อมผสมเลย
สาว ร้อยสี่สิบห้าบวกพร้อมผสม ตำนี้บ่มีเลย
ครับบ่มีครับตำนี้ครับ
สีกับบ่มีมองตีเลย เออใครอยากได้ไปเลี้ยงพี่น้อง
พร้อมผสม
สองหมื่นเท่าไรก็
สองหมื่นพันครับ
พร้อมส่ง สองหมื่นพันพร้อมส่งพี่น้อง สูงเงาอาลาด
พร้อมส่งห้าสิบกิโล
หูได้ได้ไปทุกเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันบาท
เสื่องพร้อมเสื่องพร้อม
อืม ประกันทุกเงื่อนไขรับประกันทุกเงื่อนไขเบอร์โทรไปนำ
ศูนย์เก้าสองเจ็ดห้าแปดห้าสองศูนย์แปดเบญจลักษ์เบญจลักษ์
บ่ได้มักบ่ได้มักพี่น้องคักของเราอยู่เลย สองหมื่นพันต่อกัน จักหอดบ่หอดต่อเบิ่งเอา
อ๋อสามารถกระต่อดี
อืม อืม เบิ่งว่าเสียเอทีมงานเสียเอ มื้อนี้ได้งัวงามเพิ่นว่า โอ้ได้สองสาวสองแม่พุ่นตัวนี้
ได้สามแม่ครับขายไปแล้วแม่หนึ่ง
ตัวนี้เม็ดสี่สิบกว่ากว่า
ตัวนี้ลูกแรกครับแยกลูก
อ๋อตัวนี้สมบูรณ์เต็มที่ ราคาใดราคาใดแม่ใหญ่
ราคา หมื่นแปดพันแปดบาทครับ
หมื่นแปดพันแปดบาทอ้าว ผ่านกันมีลูกมาหนึ่งตัว ตำนี้บ่มีสมบูรณ์เต็มสมบูรณ์เต็มที่
แม่นครับ
สมราคาเนื้อราคาเนื้อก็อยู่ประมาณนี้เนาะ
ครับ
เออ แม่สาวเด้อบัดนี้
แม่สาวของออบ
เท่าไหร่แม่สาว
ว่าหมื่นสี่พันห้าครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อยบาทอืมสาวน้อย เบื้อเรื่องงาม
ได้หมดทุกอย่าง
ได้เบิดทุกอย่างเพิ่นว่า ราคาห้องไว้ เออบ่ทันได้ต่อรองแม่ใหญ่ๆนี่ก็ห้องไว้ ต่อรองได้พี่น้อง ว่า คืออยู่ได้ละเนาะ ห้องไว้เด้อพี่น้องหมื่นสี่พันกว่าบาทนี่ห้องไว้ห้องไว้
ไก่สิได้ผสม
เออ สีงามขนาดเลย บ่มีด่างมีเดิง เอาเบอร์โทรเบอร์โทรเอาห้องไผ
ศูนย์เก้าสาม หนึ่งแปดห้าสี่หกเก้าแปด
ทีมงานเอเอพี่น้องพี่ทั้งพี่ก็มี มักแม่แยกลูกก็มีอ้าว แม่ลูกงามๆเพิ่นว่า
หมื่นหกพันห้า
วัวไทยหมื่นหกพันห้าร้อยบาท ลูกมันงาม หักดูลูกเพิ่น
หมื่นหกพันห้าร้อย
หมื่นหกพันห้าร้อย ลูกมันกินนมหลายแม่มันเลยจอยจักกันหน่อย มือเรื่องได้ลูกงามมือเรื่อง เม็ด
ลูกงาม
เกือบสามสิบเม็ดยี่สิบกว่า ห้องไว้หมื่นหกพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทลูกสาวอืม อยากจอยจักหน่อยเนาะบ่เป็นหยังลูกมันกินนมหลายเรื่องปกติ หางเหิงโอ้ดีเบิดนั่นล่ะ
ประกันทุกอย่าง
เออลูกสาวแบบสวยเลยพี่น้องขึ้น หมื่นหกพันห้าร้อยบาทเอ้าเบอร์โทรบาท
สาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าเจ็ดหก
ห้าเจ็ดหก
หกสามแปดสาม
หกสามแปดสาม
ครับส่งฟรีห้าสิบโล
ส่งฟรีห้าสิบโลเมืองลูกสาวเพิ่นงามอยู่เด้ แม่ตัวนี้ไอ้กับน้องมันตัว
เจ็ดพันห้าตัวนั้น
ตัวนั้นเก้าพัน
เมืองงัวหัวกล้องบ่ได้เห็นหน้าโดนแล้วงัวเล่ตีเพิ่นเพิ่นว่า ทึกหน่อยทั้งสอง ตัวน้อยเท่าไหร่ น้อยราคาไหน
เจ็ดพันห้าร้อยครับนี่
ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย
ตัวใหญ่เก้าพัน
เอออ้าวใครอยากได้
ยกคู่หมื่นหกครับ
ยกคู่หมื่นหก ทึกหน่อยเหลือเท่านี้
ครับ
ใครอยากได้เอาไปเลี้ยงพี่น้อง ห้องไว้ราคาราคานี่คือราคาห้องอืมบ่ได้พ่อนาก็โดนงัวเลยเตะเบอร์โทรไว้นำกันน่ะลืมล่ะ
ครับศูนย์แปดเจ็ด
ฮะ
แปดเจ็ดแปด
ห้าห้า
สองสามสี่สี่ครับ
งัวเล่กับหูจักเตะคนนอกบักโดนเลย <laughs> หมื่นเท่าไหร่แม่สาวน้อย ไม่ห้อย หมื่นเท่าไหร่ หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหรือหมื่นสี่พัน หมื่นสี่พัน น่ะ ก็อยู่ประมาณนี้ เบื้องดึงงามผ่านของเราอยู่ได้นี่
งามงามครับ
ห้องไว้ ห้องไว้ดอกวะ
มองไว้แต่ว่า
อืมประกันโอ้ แต่ว่าเพื่อนนี่ผัดบ่อยากเป็นราคาช่วงนี้จักแม่นเป็นจังไดหมื่นเท่าไดนี่
นี่กันข้อกันครับ
ทอกันอ๋อ ขัดทอกันกับพี่แล้วมองมันสิออกแม่แพ้ลูกไปทางหน้าเนาะเอ
ครับครับผม
อหูได้โอ้ได้เบิดโซเนียลของเรา
ไหนมาชูแนว
ไทยเทย
แต่ต่อยอดได้
ดีเบิดอืม
หุ่นน้ำ
ห้องไว้หมื่นสี่พันถ้าอยากได้
เล็กหน่อยก็เลี้ยงได้
เบอร์โทรไว้ เบอร์ได้เบอร์โทร
โอ้ยเบอร์โทรจำบ่ได้
จำมาได้ก็บ่
เบอร์โทรได้บอกเพื่อนเนี่ย
เบอร์โทรพนมนวดก็ได้
ศูนย์หกหนึ่ง
เออ
เก้าหนึ่งสาม แปดศูนย์สี่เจ็ด
เออ เท่านวดนี่จำเบอร์โทรเจ้าของดีแห้งเว้ย อ้าวอยากได้ งัวไทย เดี๋ยวบางงัวไทยราคาจะขยับขึ้นจักหน่อยอยู่เลยพี่น้องหมื่นสี่พันโอ้ลูกตัวเมียลูกตัวเมียมันก็เลยแพง แต่ว่าเพิ่นห้องไว้ได้ล่ะ มันติเล่เนาะตัวนี้เนาะ แม่ติเล่ลูกมากับติเล่มาถ่ายลูกเพิ่นคือคักใช่ปะ หมื่นสี่พัน ลูกมันจักบาทคันแยก
แยกบ่ได้ครับ
แยกบ่ได้อืมให้ขายแม่มันซะก่อน คันขายแม่ได้ขายลูกเดี๋ยวนี้เนาะ
เอาไปทั้งลูกทั้งแม่นั่นล่ะ
หมื่นสี่พันอืม บ่เถิกบ่ได้ขาย เถิกยังเนาะช่วงนี้เถิกขายยากเนาะ เออหมื่นสี่พันแล้วว่าโดยรวมก็โอเคได้นี่ลูกมันงาม ต่อยอดได้แล้ว ลูกตัวแม่ อืม มาเขาท่า เอาเบอร์โทรไปคือเก่าแท้เฮา
ศูนย์เก้าแปด หกสองศูนย์ สี่ศูนย์ห้าห้า
เดี๋ยวไปเลี้ยงแม่ลูก ไทยกับไทยเล่บ่แม่นไทยกระโดนพี่น้องไทยออกเล่ไทยแท้
ใช่แท้ครับ
ตัวนั้นมัน ตัวนั้นมันจิเล่ตัวนี้มันไทยแท้ๆ อ้าวลูกตัวเมียคือกันตัวละนี่ เท่าไรก็แปดพันห้า บ่มีหมื่น ว้าย
ถือแก้งัวชุดนี้
เอาไปใช้ตัวละสี่พัน ต่อแล้วต่อให้ให้ต่อถึงๆให้ต่อห้าร้อยถึงตัวละสี่พันบ้า ตัวนี้ตัวจะลูกมันก็คุ้มเลยได้คันว่าสี่พัน เออ โอ้ผักแห้งเว้ยเจ้านี่ ว่าแม่นแม่มันม่านลูกขึ้นใหญ่ล่ะเฮ้อ ว่าแม่นไก่ล่ะบ่ โอ้ไทยอีหลีไทยอีหลีนี่ แปดพันพี่น้องได้ละเบอร์โทรนำไผ่ ไม่แม่แม่มาแม่เบอร์โทรนั่นได้ขายแท้ได้โคมนี่
ว่าบ่โทษเพิ่นแน่นี่ เห็นบ่ล่ะ
ข้าเดี๋ยวข้าเดี๋ยวคุยอยู่ ได้ขายแท้ได้โคมนี่เบิ้ง เบอร์ได้เบอร์โทรได้ขายแท้ได้โคมนี่
เขาทาแตสิบอย่างเดียว
เบอร์โทร
ผมมีเบอร์โทรครับ
โว้ยบัดที่ได้ขายก็เป็นแนวนั้นติล่ะ เมียนอาจารย์เมียนจักพันแม่มันนั่น เมียนแม่
ลูกหางดอก
โอ้ลูกมันก็หางดอก
เบิ่งเอาอ้ายเบิ่งคักๆเบิ่งคักๆคันบ่แซ่บจะซื้อเด้อคันบ่แซ่บจะซื้อเลย
จักบาทก่อนทั้งเมทั้งลูกเพิ่นว่า
เปิดว่าสิบเก้า
คันบ่แซ่บจะซื้อ
ฮะ
เปิดว่าสิบเก้า
คันบ่แซ่บจะซื้ออ้ายอืมเอาเลี้ยงแข้งขาหอดบ่ได้เฮือนบัดว่าจะส้นหมด
เออ เออ โอ้ลูกมันหางดอกเพิ่นว่าแม่นความเล่าละ น่ะก็แม่นความเล่าตัวละมันหางดอก บ้าติดมันจะช่างได้เนาะเพิ่นนี่เนาะ เนาะ แม่สีบักอย่างดีลูกมาหางดอกเซย เออเสียราคาไปเลยปะ แต่ว่ากับบ่ต่างกันดอกว่าสมัยงัวถือกเนาะมันก็บ่ ให้เพิ่นหมื่นเท่าไดก็ ให้เพิ่นฮอดหมื่นห้าอยู่บ่ บ่ฮอด ขาก็บ่ดีเล็บก็บ่ดีเพิ่นว่าเออ บ่ซื้อแล้วเนาะคันบ่ดีเนาะมันสิหยังหยังเนาะอืม งัวพ่อใหญ่ งัวพ่อใหญ่บ้านยอดเอาร้อย ยอดนิยมมาอีกแล้ว
ยอดนิยมมาอีกแล้วเราอ่ะบ่นิยมเลยเราเฒ่าแก่เอ้ยไปทั้งมาแม่นั่นล่ะ
เดี๋ยวว่า ยอดนิยมเดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่าคือสิแม่นห้องแพงกว่าเขา
บ่แม่นแพงแล้วสองหมื่นห้าพัน
เบิ่งลักษณะ
นั่งห้อง
แพงกว่าเขาแล้วสองหมื่นห้า
ว้ายสิมันก็ให้
แก
สองหมื่นเดียว
ได้เบิด ขาดในแต่ความสูง
ตัวแม่อะไรไปเลยตัวแม่
บ่ฮู้บ่ฮู้ของผมมันตัวนี้แม่ลูกเป็นแม่ลูก
ขาดในแต่ความสูงอยากได้สองหมื่นกว่าร้อยยอดนิยมเนี่ยช่วงนี้เขาซื้อร้อยนี่แหละพี่น้องนี่
อืม
แต่ว่างอเรามันเสียซื้อคันสูงกว่านี้เซ็ตเขาล่ะ
เสร็จเขาแล้วบ่ด้วยเอางัวไทยเนาะ
ไว้อีดี เขาเมียนเมาโอ้เพิ่นนี่คือแห่งเหนือบาทเท่าไรเพิ่นนี่บัด
สองหมื่นสี่พันห้า
สองหมื่นสี่พันห้าอยากได้ซื้อ
ตัวนี้ก็แม่นคือกัน ยังคุยกันได้อีก
เขาให้ฮอดสองหมื่นแล้วบ่
สองสอง
เพิ่มอีกห้าร้อยเท่านี้ขายแท้ตัวนี้ นั่น
สองหมื่นสี่พันห้าจะนาย อืม
อ่า
ยังคุยกันได้อีกอยู่ เล็กๆน้อยๆ
ค่าแขนนี่ละคุยกันนั่น
อืม
บ่ฮอดว่า
ขาศอกขาว่าขาศอกขาแขนคนละ
คันคันฮอดว่ามันก็สิรุดสองหมื่นเด้ก็มันเออเออค่าศอกนี่ก็ประมาณสองหมื่นกว่าอยู่เนาะ
เออขนาดว่ามันก็จะรุดแล้วเรา แม่น
อันนี้ก็ คันต้นนั้นเขาให้สองพันตัวนี้เขาก็สิให้สามพัน เขาคือหัวขวนหรอวังหันเป็นหยัง
มันก็มาสิยัง ไปในสี่พันห้า
อืมแม่นความเล่าอยู่ดอก เหนือพี่น้องมีแต่ผู้ถาม
สี่พันห้าจะนายสองหมื่น หายจักบาทเอาไปเมียนแล้วเว้ย มันมีแต่เนื้อเอาต่อยได้นี่
มันไม่กระดูกเลย
มันสิมีเนี่ยล่ะ
<laughs> มันก็มีแม่แหละเนาะแต่ว่ากระดูกมันหน่อย
หลายปานไหนนี่
สี่พันห้า
สี่พันห้าสองหมื่นสี่พันห้าห้อง
หมื่น
หมื่นเราก็ให้เมื่อเดี๋ยวนี้แล้ว
บ่ได้ให้แล้ว
หมื่นบ่ได้ลงจากรถแล้ว
เออพูดน่ะนอกมันแต่นอกมันก็โพดละพุ่น แล้วว่ากระดูกว่ามีก็ที่ว่าว้าวโพดโพดแล้วว่ามีอยู่อืม เป็นเท่าไหร่ คันราคามันคู่มือนี่ ฮอดสองอยู่บ่
โอ้บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดสองเพิ่นว่า ประมาณเท่าใดคันบ่ฮอดสองนี่ ฮะ บ่ฮอดบ่ฮอดก็บ่ได้แล้วเราเอามากะซ้ำกะสิสองหมื่นกว่าๆจักหน่อยล่ะนี่ อ้าวเบิ่งงัว เป็นตาเลี้ยง
แม่ลูก
ไทยใหญ่เนาะ แม่ลูก
แม่ก็ ผ่านรอบแล้ว
อ้าวแม่สมพานรอบ
ผมผ่าน ผ่านรอบ
เม็ดยี่สิบง่อยเกือบเม็ดสามสิบอยู่ดอกเว้ยสูสีอยู่เนาะ
สูสีครับ
สูสีบวกลบ
ลูกกับตัวเมียยังงาม
โอ้ลูกใหญ่ละตัวนี่ ลูกมันได้หมื่นละเด้นี่
เงินน้อยๆแล้วล่ะ
อืม สองหมื่นเท่าไดก็
สองหมื่นพันห้า
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตัวเบิ่งแม่มันผ่านรอบเอาโอ้ลูกมันก็เครื่องไหนไทยใหญ่พี่น้อง ลูกก็เม็ดยี่สิบกว่าๆอ้าว พี่น้องจะเบิ่ง นี่ก็แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้แม่นี่เป็นได้ซื้อได้พี่น้องสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทต่อเบิ่งสิฮอดสองหมื่นบ่ฮอดก็ต่อเพิ่นเบิ่ง สาวน้อยๆนี่
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อยอืม
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยลดได้
ลดได้ตัวนี้ หลายเตือบพุ่นละแม่นี่
ครับ
เดี๋ยวว่านาสนคือ แม่ลูกคมนี่ถือว่าพันของเราแล้วสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทต่อเบิ่ง แม่พันรอบแล้วเอ้าเบอร์โทรไว้
ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดสามห้า แปดสามเก้าเจ็ด
บ่ได้เงินหน่อยคืออยู่ บ่ได้เงินหน่อยๆเนาะ หน้ามาให้งัวกับบ่คู่กัน
มันบิดดังกันบ่
เออคักมันแล้ว
หมอก็สิหิวอยู่หมอ
หิวอยู่เอาดมไปดมมากก็กินน่ะเออนี่บ่แม่ลูกเพิ่นนี่บ่
แม่น
หมื่นเท่าไหร่
เพิ่นว่าหมื่นสามพันห้าบ่
หมื่นสามพันห้า ได้สองเลยพี่น้องหมื่นสามพันห้า
เออถือควันเกลือ
เพื่อเพื่ออาจจะได้สามพุ่น ว่าลูกมันใหญ่ดิเออ บัดแยกลูกพุ่นเด้บัดนี้เท่าใดบัดแยกลูก หมื่นเท่าใดแยกลูกนั่น
ตอนนั้น หมื่นสี่
หมื่นสี่กับแม่ง่วงบักใหญ่
อืม
เออ อันนี้หมื่นสี่นี่ตัวหนึ่งเออเม็ดสามสิบกว่าเกือบเม็ดสี่สิบอันนี้ผัดหมื่น อันนี้ผัดหมื่นเท่าใดก่อหมื่นหมื่นเท่าใดก่อพ่มนี่ลง
หมื่นสามพันห้าบ่
หมื่นสามพันห้า
แม่ลูก
หมื่นสามพันห้าผัดได้สองเอาเปรียบเทียบราคาเบิ่งอันนี้ได้บัด
ได้สอง ตัวนี้หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย
แม่ไง
สรุป สูสีกันสรุปเลยเอาสองตัวดีกว่า <laughs> ว่าอีหลีแหละเนาะถ้าพูดถึงว่าเออหมื่นสามพันห้าบาทสองตัวนี้ก็หมื่นนี่เลื่อนกันอยู่สี่ห้าร้อยหนึ่งสรุปเลยเอา ผู้เลี้ยงเอาจังสี่ซาได้สองเพื่อเพื่อได้สามอืม
อืม
แม่สาวหน่อยนะ
ใส่ใส่ใส่เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทรไว้เบิ่งกันนะ
บอกเบอร์โทรคนไหนลูกน้อย
เบอร์ใดเบอร์ใดเบอร์โทร
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
ห้าหนึ่งสี่เก้า
ห้าหนึ่งสี่เก้าอ๋อถ้าอยากได้ทักคนมาเด้อพี่น้องนี่ ห้องไว้ได้นี่หมื่นสามพันห้าร้อยบาท
ทับหนึ่งมันในคอก นี่นี่นี่มันทับออกตัวนี้นะ มันจึงขี้ไล่นะ ว่าหาพ่อพันธุ์นะ
แต่มันจะไปเสิร์ฟที่หน่อย
แต่มันมีเสิร์ฟ
โอ้พ่อพันธุ์น้ำทงเฮา อืมหลวงก็เร็วมา ยามันสมัย ห้องสองหมื่นโอ้แม่บักไงก็ห้องสองหมื่น
มาให้มันถือ
เม็ดสี่สิบกว่ากว่า มันเป็นยังไงมันแพงกว่าสองหมื่นผู้ซื้อ โอ้เอาอันนี้มันมันมีบางตีบ่มันมีบางตีลูกมันบ่ ดูพี่น้องสองหมื่นเพิ่นบ่มักลูกมัน อ้าวได้เลี้ยงแต่ว่าแม่มันสดดีแฮง
แต่ซื้อมัน ตัวมันงาม
ผู้ห้องก็ถือว่าห้องพ่อฟังอยู่แต่ว่าผู้ซื้อเพิ่นบ่ถือใจเพิ่นเอาไปรอเบิ่ง อันนี้เด้บัดนี้จักพันตัวนี้
ห้าพัน
ห้าพันเงินซื่อๆนี่
ครับ
บ่มีหมื่น
บ่
ห่วย อันนี้บัดแห้งห้องมักย่องไปอีกป่านนี้
ขายแล้ว
โอ้ขายแล้ว
เออไปดิ
ขายได้ห้าพัน
ไปตะหมุนดิ
มันพอซื้อได้พี่น้องห้าพัน เจ็ดพันเอาเบิ่งเจ็ดพันห้าบาทขายแล้วซุ่มนี่เจ็ดพันห้าร้อยบาท ตัวนี้ก็ยังว่าเท่าตัวนั้นห้าพันมันยังสดๆอยู่เนาะ โอ้เป็นยังยังขาดทุนเนี่ย
ขาดอีหลี
คนเคยขาดทุนก็ขายได้ขาดทุนโอ้ยจักแนวไหน
ขาดอีหลี
โอ้อันเพิ่นผ่านสงครามถือสเก็ตระเบิดมาเขามันเนี่ยเขาก็ขีดไปอยู่ได้จักบาทได้จักบาท
ขายบอล
บ่อีหลีบ่อีหลี
ขายเก้าพันห้า
เก้าพันห้าเพิ่นว่าว่าหมื่นหนึ่งกับเก้าพันห้านี่ละอยู่ประมาณนี้ละเนาะ เออเพิ่นถือสเก็ตระเบิด
เก้าพันห้า
ถือสเก็ตระเบิดมาพี่น้องผ่านลำปีมาเอ้ย งัวมื้อนี้เพิ่นห้องซื่อๆได้พี่น้องแต่ว่าราคา แต่ว่าสังเกตเบิ่งมื้อนี้เขาห้องขายงัวที่ห้องแพงแน่แต่ว่าขายก็ขายคือเก่านั่นล่ะเนาะเออห้องซื่อ
ๆคือคือเก่า
เออผู้ใดมาซื้อก็เห็นเพิ่นห้องก็จะพอตกใจเพิ่นห้องไว้ซื่อๆมื้อนี้คนมาซื้อหลายพี่น้อง
ซื้อหลายอยู่แต่ว่าซื้อถือ
เออก็ธรรมก็ธรรมดานั่นล่ะพวกใครก็จะหาของถือแต่เฮาซื้อมาขายเฮายังหาของถือ แต่ป้าน่ะก็ยังรู้ <laughs> ป้าน่ะก็ยังรู้อยู่เอ้า โอ้ยหมื่นหนึ่งมันก็พอซื้อรีบตัวนี้ ทำไมไม่ขาย ทำไมไม่ขายเอามาทำไม
มองขายเหรอ
ขายพ่อพัน
โอ้พอพัน
ขายให้เขาไปผสมเอาลูก
ขายไปยังเนี่ย
ยัง
เท่าไหร่ขายอ่ะ
ห้าหมื่นขาย
ว่าว่าสิถามมาสามหมื่นเท่าไหร่ห้าหมื่นพุ่นบ่
ห้าหมื่น
สามหมื่นพันไม่ได้เหรอ
<laughs> นี่ในห้างมันกับพ่อแล้วมือกันเลย ราคาเนื้อก็ประมาณนั้นบ่ในห้างสามหมื่นกว่าบาทบ่
สามหมื่น ตอนนี้พ่อเป็น ยูทูบ เหรอ
ครับ
แล้วมีคนดูเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ยไอ้นี่อันลงวิดีโอลงวิดีโอ
อ๋อ
ซื้อรอยไหนในห้างทุกวันนี้ซื้อรอยไหน
ซื้อเล็กๆก็
สองหมื่นกว่าบ่
เฮ้ยตัวละห้าหกพันนะไม่ถึงหมื่น
โอ้เยอะอยู่ตัวละห้าหกพัน
มีไหม
นี่
ชอบรอยนั้นแหละพ่อ
มามาสวยๆกับพันได้ขายบ่
ย่างครับมาสวยโพดครับเจ็ดโมงมาเศร้ามาขึ้น
มาสวยโพดอืมข้าจะเอาง้อขึ้นรถ
ครับหนักโพด
นักนั่นเมา
เมาครับ
<laughs> เห็นแดนมาสวยๆเหมือนนี้
ถือเมียยันมันหนัก
<laughs> เหลือแม่สาวก็บักเทิงหน่อยนึง
ครับผม
อืมโอ้แม่สาวงามๆ
แม่สาวงามๆครับหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
หมื่นเท่าไหร่ เอองามของเราตัวนี้พี่น้องเขาอยากได้ไปเลี้ยงหมื่นสี่พัน ห้องได้นี่สี่พันห้าร้อย
ห้องครับต่อได้เมิดจนตลาด
บักเทิงหน่อยท่วงมือเศร้านี่เหลือจักบาทบัดนี้
เล็กน้อยปะครับว่าหกพันสองร้อย
อืม ต่อเนาะ
ครับต่อเอา
เออ เออแม่นี่เป็นตาเลี้ยง อ่าหมื่นกว่าบาท ได้แขวหรือเปล่าเหรอ
ยังนะ
ยังอยู่เนาะหัวหล่นธรรมศาสตร์เม็ดโอ้เม็ดยี่สิบกว่าเกือบสามเม็ดนับสามสิบน่าจะได้
ลุ้นลุ้นธรรมศาสตร์
หูดีขนาดเลย โอ้มาสวยราคามันมันก็เลยเหลือตัวนี้น่าซื้ออยู่เพิ่นพ่อแล้วบ่เพิ่นซื้อสาวหน่อย หมื่นเท่าไหร่ก็
หมื่นสี่พันห้าครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อยบาทใครอยากได้ไปเลี้ยงพี่น้องคือของเราอยู่ได้แม่น
หนังหนาดิ
หนังหนาหนังเกี่ยง
หนังเกี่ยง
มือลึงกับพ่อมีมีอยู่แล้ววะพูดถึงว่าก็ซ้ำนี่ละเนาะราคาปะเนาะ
ครับอ้วนเลี้ยงธรรมศาสตร์
เอ องัวเลี้ยงธรรมศาสตร์เพิ่นว่า หูหน่อยๆได้แล้วตัวนี้พูดถึงว่า
ขึ้นหน่อยเนาะ
ตัวในแน่อยู่ดอกจักเล็กจักน้อย นี่จากตัวไหลกับตัวเบิ้งพอใจทรงกับทรง
ครับ
เบอร์โทรไปเอาเบอร์โทรไปเบิ้ง
ศูนย์หกห้าศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์สามสอง
นี่ โดยรวมโดยรวมก็ดีได้พี่น้องหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท เงืดงัวแม่นี่บ่ได้ขายเลยพี่น้อง มื้อเช้าเพิ่นห้องหมื่นพัน เขาให้จักบาทมันจังบ่ได้ขายกัน
บ่มีคนให้ครับ
โอ้คนเฮาเบิ่งงัวเนื้อเบิ่งบ่คือกันเนาะ เพิ่นห้องหมื่นหมื่นพันมื้อเช้านี่เนาะ สวยมากเหลือเท่าใดบัด อืม
ไหนครับ
สวยมากเหลือเท่าใดบัด
เราจะเอาหมื่นห้าร้อยนี่ละ
สวยมากเหลือหมื่นห้าร้อยมื้อเช้านี่หมื่นพัน ว่าสิเอาได้นี่ต่อ ต่อแรกก็น่าจะรอดหมื่น เนื้อขนาดเลี้ยงก็ได้ โอ้ เงืดอยู่บ่ได้ขายมื้อนี้งวดตัวนี้เขาก็เงืดแน่อยู่ดอก
เงินบ่พอเงินบ่พอ
เงืดเงืดอยู่ตัวนี้มันเป็นแต่ได้ขายงวดแต่ก่อนสาย
แม่น
งวดงวดไอ้กัดแต่ก่อนมันบ่เคยพลาดนะกอมัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งในรูปนั่น
อืม จังซี่ได้เหลือจักบาทบัดนี้
ไอ้ ตัวนี้บ่พอหมื่นแล้วพอ
อืม
เออ
เออ
พอห้าพันก็มีเลยว่าห้าพันกว่าๆน่ะ
ห้าพัน นั่นบ่เท่าสะแลแกสลานั่นนั่นบ่
เออ
เออ คันว่าห้าพันข่อยสร้างเขาให้สามพันก็ข่อยสิบ่อยากเว้านำ
ห้าพันกว่าบาทนี่
อืมบ่
มีเบิด
บ่แล้วคันว่าห้าพันเขาจะเว้าสามพันก็สิแต่ว่าข่อยงึดแต่แม่นี่นี่
แม่นบ่พอบ่
เออ เหลือหมื่นห้าร้อยพี่น้องสวยมามาเขาอยากได้ไปเลี้ยงไหมพี่น้อง
เอาเจ้าหรอบ่
กัดได้นี่
แม่นการการการ
เออพอยากไปเลี้ยงหู มาตรฐานของเราเนี่ยกัดมาตรฐาน
การมาตรฐานเลย
อืม เขาอยากได้ไปเลี้ยงใส่เนื้อ
สายเนี่ยสายเนี่ย
เม็ดยี่สิบกว่ากว่า
เออสายเนี่ย
อยากได้ถือกันเหลืออยู่แปดเก้าพันอยากได้ถือก็ไปก็ห้าพัน
ห้าพันก็มีตัวมีเบิด
เออเบอร์โทรมีอยู่บ่เบอร์โทรไปกันนะ
อ่า
เบอร์โทรไปนำกันนะ
ฮะ
ขาประจำเฮาเบอร์โทรเบอร์ใด
เออศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ด
หกเจ็ดห้าเก้า
หกเจ็ดห้าเก้าอืม
ได้เลย
เงินอยู่ดอกหมื่นเหลือหมื่นห้าร้อยเหลือเท่าไดก็เหลือเท่าไดก็เหลือเก้าพัน
เออแม่น
อันนี้เหลืออยู่ห้าพัน
แม่น
สวยมากเป็นแนวหนีพี่น้อง
สวยมาก
ห้าพัน นะ